สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้ นอกจากหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ ครูจันมีหนังสือที่ครูจันคือแบบ จะเอามาประกอบกัน แต่ไม่เป็นไรนะเด็กๆไม่ต้องหานะคะลูกนะหนูดูเฉยๆนะคะหนูดูเฉยๆนะ ครูจันเห็นว่ามันน่าสนใจ เลยเอามาให้หนูดู นะคะเอาเล่มนี้วางไว้ข้างๆก่อนนะคะเอาไว้วางไว้ข้างๆก่อนนะคะเดี๋ยวครูจันจะพูดถึงทีหลังนะ ตอนนี้ทุกคน ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เรียกสมาธิกันหน่อยนะคะเพราะครูจะให้หนูดูบนนี้นะคะครูจะให้หนูดูบนนี้ จากที่เราเคยเปรียบเทียบนะคะที่เราเคยเปรียบเทียบเป็นครูจันเอาสิ่งของมาให้หนูเปรียบเทียบใช่ไหมวันนี้ครูจันจะให้หนูมาดูแบบนี้ นะ ตัวอย่างอื่นๆที่ เขาทำไว้ ครูจันเห็นว่ามันน่าสนใจและมันเป็นเรื่องที่หนูควรจะได้รับรู้ นอกเหนือจาก เล่มสีชมพูชมพูนี้นะคะ เรามาดูกัน ตรงนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนดูรูปแล้วเติมคำนะคะเติมคำหรือว่าหรือตัวเลขลงในช่องว่างอันนี้เป็นแบบอย่างของการทำงาน เปรียบเทียบ นอกเหนือจากการเปรียบเทียบที่เป็นสิ่งของนะคะนี่อันนี้ ความยาวหรือความสูงเอ่ย ยาวหรือสูง คนเราถ้ายืนขึ้นมานะคะถ้าแบบนี้เราเรียกว่าความสูง คุณพ่อสูงกว่าคุณแม่ คุณแม่ก็สูงกว่าพี่ พี่ก็สูงกว่าน้องอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เขามีใครมาบ้างเนาะมาเปรียบเทียบกันให้เราดูนะคนที่หนึ่งคือใครคะ ป้าแตงป้าแตงนะคะป้านี่ต้องเป็นพี่ของ คุณพ่อแน่ๆเลยนะคะเป็นของคุณพ่อแน่ๆเลยแต่ว่าอะไรคะแต่ตรงนี้เขาไม่ใช่คุณพ่อนะเขาเป็นคุณอาเอ๊ะคุณอาเป็นใคร คุณอาเป็นน้องของคุณพ่อ นะคะ ป้าเป็นพี่ของคุณพ่อ คุณอาเป็นน้องของคุณพ่อในรูปนี้ไม่มีคุณพ่อนะคะ แต่เขาเอาญาติญาติเอามาไว้ด้วยกันนะคะคนที่สองใครล่ะ ใครคะชื่ออะไรคะ อะไรคะ คนนี้เขาชื่อว่าพี่เตยนะคะเขาชื่อว่าพี่เตยนะคะพี่เตย คนสุดท้ายใครลูก น้องโต้งนะคะน้องโต้งนะ เพราะฉะนั้นนะคะ สี่คนนี้มาเปรียบเทียบ ให้เราดูถึงเรื่องของความสูงของแต่ละคน นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่หนูดูนะเขาจะมีมาเป็นอะไรคะลูก เป็นหน่วยกลาง หน่วยกลางที่ไม่ใช่เป็นมาตรฐานใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นเซนแน่ๆเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นนิ้วด้วย นะดังนั้นเวลาที่หนูดูหนูต้องดูว่าเขากำหนดหน่วยกลางมาให้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ตอนแรกเขาไม่ได้ขีดเส้นให้นะคะ แต่ครูจัน ขีดเส้นเพื่อให้หนูทำไมลูกดูได้ชัดเจนขึ้นนะคะครูจันเอาไม้บรรทัด วางพาดจากหน่วยกลางไปถึงอะไรคะ ถึงบุคคลเหล่านี้ให้ผ่านบุคคลเหล่านี้เพื่อให้เห็นความสูงนะ หน่วยกลางที่หนึ่ง นะผ่านทุกคนไม่มีใครสูงหนึ่ง ไปหน่วยกลางที่สองเป็นไงคะ เอ้าพอวางไปปุ๊บเป็นไงคะใครหายไปแล้วเนี่ย น้องอะไร น้องโต้งแสดงว่าน้องโต้งสูงเท่าไหร่คะลูก2 หน่วยพอดีเป๊ะเลยน้องโต้ง2 หน่วยพอดีเลยเพราะฉะนั้น พอครูจารย์ขีดเส้นผ่านไป2 เส้น ถึงศีรษะน้องโต้งพอดีเลยเพราะนั้นน้องโต้งสูง2 หน่วยนะคะครูจันก็พาดไปอีก3 หน่วยครูจันก็ขีดไปไม่มีใครที่ตรงกับเส้นนี้พอดีนะคะแต่ครูจันขีดไปแล้วนะต่อไปขีดเส้นที่4อ้าวใครหายไปอีกแล้วลูก ป้าอะไรคะ ป้าแตงหายไปอีกแล้วแสดงว่าป้าแตงสูงเท่าไหร่คะลูก1 2 3แล้วก็4นะ4นะคะ ต่อไปครูจันขีดต่อไปอีกพอขีดถึงเส้นที่5ปุ๊บใครหายละถึงศีรษะใครพอดีคะลูก ใครคะ พี่อะไร พี่เตยเพราะฉะนั้นพี่เตยสูงเท่าไหร่นะคะ5 หน่วยกลางต่อไปใครสูงที่สุดเลยยังไม่ถึงเลยเนี่ย ครูจันขีดเส้นที่6 หน่วยกลางแล้วก็ยังไงยังเห็นอยู่เลยยังเห็นอาอยู่เลยใช่ไหมเห็นคุณอาเลยอาต้นยังอยู่เลยต่อไปพอขีดเส้นต่อไปปุ๊บเป็นไงคะ ศีรษะอาต้นพอดีเลยแสดงว่าอาต้นสูงเท่าไหร่แล้วคะหนูจะดู ความสูงของอาต้นได้คือต้องนับเลยนะฮะ1 2 3 4 5 6และ7ดังนั้นความสูงของอาต้นคือเท่าไหร่คะ7 หน่วยตรงนี้พอดี สิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าข้อมูลนะคะ ถ้าทำได้คือทำไมคะจากศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมลูกครูจันเคยบอกนะเริ่มที่จุดศูนย์เสมอนะ เริ่มที่ศูนย์เสมอนะคะจากศูนย์แล้วไป1 2 3 4 5 6แล้วก็7สูงสุดคือ7หน่วยซึ่งเป็นความสูงของอาต้นนะคะ6หน่วยไม่มีใครพอ5หน่วยปุ๊บใครลูกพี่เตยนะพอ4หน่วย4หน่วยอ๋อป้าแตงนะ3หน่วยมีไหมไม่มีนะคะ2หน่วยอ๋อใครอ๋อน้องโต้ง1หน่วยละไม่มีนะตรงนี้คือข้อมูลค่ะที่เราจะเอามาตอบข้างล่างถ้าหนูไปเจอข้อสอบลักษณะแบบนี้ นะคะอาจจะมีนะอาจจะมีนะ หนูก็ต้องดูเลย สิ่งเหล่านี้คือข้อมูลที่หนูจะเอามาบันทึกเพราะฉะนั้นดูซิอะไรบ้างล่ะลูกนะ1ข้อที่1ป้าแตงสูงจุดๆหน่วยกลาง ปั๊บปั๊บปั๊บไหนป้าแตงอยู่ไหนอันนี้ไงปั๊บตรงนี้เลยเห็นไหมคะเท่าไหร่ลูกเท่าไหร่คะ4หน่วยกลางเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือทำไมลูก เลข4ไง นะคะต่อไปข้อที่2พี่เตยสูงเท่าไหร่ลูกจุดๆหน่วยกลางใช่ไหมคะตรงนี้ถ้าสมมติหนูยังไม่มีข้อหนึ่งนี้ที่ตอบมาให้ ที่ครูจันให้หนูดูตรงนี้เลยคือทำไมคะเขาสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วจะให้เป็นตัวอย่างเพราะว่าถ้ามาสรุปกันเองตรงนี้มันจะใช้เวลาเยอะนะ พี่เตยสูงเท่าไหร่ลูกนี่ไงผ่านมาถึงตรงนี้หัวพี่เตยพอดีปุ๊บนี่5ต่อไปใครลูกอาต้นสูงเท่าไหร่คะสูงสุดเลยนี่เลยถึงนี่เลย7หน่วยค่ะหนูก็เลข7มาเติม นะ ต่อไปน้องโต้งสูงเท่าไหร่ลูก2หน่วยก็นี่ไงนะคะ2หน่วยพอดีเอามาเติม พี่เตยสูงกว่าน้องโต้ง กี่เซนกี่หน่วยนะก็คืออะไรคะ พี่สูงเท่านี้ใช่ไหมพี่เตยสูง5แต่น้องนี่สูงแค่2 5 ลบ 2ก็คือ3นะคะ5 ลบ 2ก็คือ3เพราะฉะนั้นพี่เตยสูงกว่าน้องโต้งนะคะ3หน่วยต่อไปป้าแตงเตี้ยกว่าอาต้นเท่าไหร่คะ3หน่วยก็คืออะไรคะนี่เลยนี่ป้าแตงนะ เตี้ยกว่าเท่าไหร่คะนะสูง5เดี๋ยวดูที่แป๊บนึงสิป้าแตงเตี้ยกว่าอาต้น3หน่วยถูกไหม ป้าแตงสูง4อาต้นสูง7 4แล้วไป5ไป6ไป7 3หน่วยพอดีนะคะ จากรูปเรียงลำดับความสูงนะฮะ เรียงลำดับความสูงของบุคคลเนี่ยนะคะจะได้เป็นใครคะลูกใครเตี้ยสุด น้องโต้ง น้องโต้งต่อไปคือใครคะลูก ป้าแตงป้าแตงแล้วไปพี่เตยพี่เตยแล้วก็ไปอาต้นนะคะอันนี้คือลักษณะของการทำงานที่ต้องมีการเปรียบเทียบนะคะนักเรียน นะอันนี้คือเปรียบเทียบความสูง ซึ่งมีอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ครูจันเอามาให้ดูเหมือนกันเราจะมีบ้างแล้วเป็นบางส่วนนะคะแต่ในเล่มนี้จะมีข้อมูลหรือมีเนื้อหาที่มากกว่าครูจันเลยเอามาแทรกให้หนูได้ดูนะคะ อันนี้เป็นระยะทางนี่คือระยะทางความห่างที่บอกว่าใช้ก้าวได้ไหมกี่ก้าวนะเดินไปกี่ก้าวหรือถ้าเป็นต่อไปในอนาคต มันเป็นเมตรได้ไหมนะคะ เดินจากอะไรเนี่ยตรงนี้อะไรคะ เขาบอกระยะดูเนี่ยจากรูปพวกนี้มันจะมีหน่วยกลางมาให้เราสามารถจะอ่านได้จากหน่วยกลางว่าเท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตรงนี้เรานับตรงนี้เรานับตรงนี้คือส่วนอะไรคะที่จะเอามาใช้วิเคราะห์แล้วก็บันทึกเป็นข้อมูลลงไปใน แบบอะไรคะ แบบสำรวจหรือแบบฝึกหัด นะคะ หรือในใบงานที่ครูอาจจะให้ทำในอนาคตนะลูกนะอันนี้คือข้อมูลที่ครูจันไปหาเพิ่มเติมมาให้นะคะดูว่ามันน่าสนใจเลยเอามาให้หนูดูนะคะ นะอันนี้ไม่มีในหนังสือเล่มสีชมพูของเรานะคะลูกนะอันนี้คือความรู้เพิ่มเติมนะจ๊ะ อ่ะวันนี้ครูจันก็ขอฝากไว้นะในเรื่องของการวัดความยาวและการเปรียบเทียบ นะคะครูจันอยากจะให้หนูมีความรู้กว้างๆเยอะๆเลยอ่ะเพราะว่าอะไรถ้ามาแบบมาแล้วได้บันทึกจริงๆเนี่ยหนูจะสนุก ได้ทำเองเลยนะได้วาดก้าวเองได้ทำอะไรเองแต่ทีนี้ว่าถ้าอยู่ที่บ้าน ลองฝึกเล่นๆดูก็ได้นะคะลูก เอ๊ะจากประตูไปหน้าต่างเท่าไหร่นะ จาก ประตูบ้านเรานะจากประตูบ้านเราไปถึงประตูรั้วเท่าไหร่เงี้ยนะคะทดลองดูนะ อันนี้คือการวัดความยาว บ๊ายบายดูอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะจ๊ะ